สวัสดีครับ พบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินที่ตะวันออกครับ มื้อนี้ก็สิพามาผสมเหยื่อคือเก่าแล้วครับเนาะ เป็นสูตรหัวตาลแซบๆครับ หัวตาลที่ช่างจ่อยบ่มไว้ครับ ห้ำบ่มหัวตาลครับผม ตั้งแต่ยี่สิบกันยาหกหกครับ บ่มไว้ถังหนึ่งตอนนี้ไส้จะเบิดแล้วครับนี่ นี่ครับ เกือบเบิดแล้ว เดี๋ยวมาเบิ้งส่วนผสมกันครับผม เราจะได้ทำลงสีมาสามกิโลครับ โลละสิบบาทนะครับนะโลละสิบบาท ไม้เขียวครับ เยี่ยมโลครับผม ยี่ห้ออย่างก็ได้เลยครับเด้อ ไผ่เขียวยี่ห้ออย่างก็ได้แต่บ้านช่างจ่อยมันมีแบบนี้ครับ ถุงละยี่สิบห้าบาทครับผม อันนี้ แยมนมไข่ครับ อ่าเป็นสูตรอ่า ปลาเก็ตครับ ปลาตะเพียน ปลาขาวหัวแข็งปลายี่สุกปลานวลจันทร์ กินแทบทุกปลาเพราะช่างจ่อยใส่มาโดนแล้ว ถ้ามันมีโตนะ <laughs> ถ้ามันบ่มีโต เหยื่อหยังก็บ่กินครับแต่ถึงมือมันบ่กินนี่เหยื่อแบบใดมันก็บ่กินดอก เพราะว่าช่างจ่อยเคยลองแล้ว อันนี้ก็สิผสมไป บ่อครับ บ่อช่างจ่อยไปเบิ่งหมายมาแล้วเป็นบ่อธรรมชาติเขาเป็นบ่อดินประมาณห้าสิบไร่นี่แหละหมู่หมู่เพิ่นบอกมา ก็เลยไปเบิ่งมายังบ่เคยไปจักเทื่อครับ เนี่ยไปสิเฮ็ดเนี่ยไปเทื่อแรกนะครับนี่ ก็เลยลองเอา หัวตาลแซ่บๆไปลองเบิ่ง ใส่ห้ามไปก่อนครับสามกิโล แต่มีหัวตาลอันนี้ไว้นี่ดีเลยครับนี่ ครับเขามีสูตรเนื้ออะไรก็ได้เขาก็ใส่ไป เอาหัวตาลใส่ไปจักหน่อยครับ บ่จำเป็นต้องเป็นไผ่เขียวแยมโรอย่างสูตรเนื้อของตัวเองอะครับ แต่ว่าใส่ ห้ำแซ่บไป การใส่กันแล้วแต่ครับ มักเข้มมักอ่อนแต่ช่างจ่อยสิใส่ อ่ากำกำหนึ่งต่อกิโลหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ก็สิใส่สามกรัมครับนี่ สามกรัมแบบนี้ครับนี่ เพราะว่าห้ามสามกิโลนะครับเนาะ ใส่สามกรัมครับ โอ้กินดีอยู่ครับเด้อ เดี๋ยวรอบหน้าช่างจ้อยสิเฮ็ดห้ามบ่มให้เบิ่งครับอันเดี๋ยวเฮ็ดสูตรผสมไปก่อนนี่ผสมกันให้เข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวรอบหน้าช่างจ้อยสิเอาห้ามมาเลยเพราะว่าหัวตาลอันนี้ก็จะเบิดแล้วเดี๋ยวช่างจ้อยจะได้เฮ็ดใส่ไว้อีกจักถังหนึงครับ เฮ็ดไว้ใส่นะครับเนาะอืมแค่นี้ก็โอ้ แค่นี้ก็หอมแล้วครับนี่ จากนั้นก็ใส่ไปเลยครับไฟเขียว อันนี้ปลาเก็ดกินทุกปลาเลยครับนี่ แต่ว่าช่างจ้อยยังไม่เคยได้แต่ว่าพวกปลาสวายอย่างไรครับยังไม่เคยได้ ก็ไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่านะครับเนาะ ก็คือเก่านะครับช่างจ้อยก็เน้นประหยัดคือเก่า เน้นประหยัดคือเก่า อันนี้ก็โอ้เบ็ดหาคันก็ตกได้หลายมืออยู่ครับนี่ ขยี้มันเข้ากันครับถ้าไผมีเครื่องปั้นกับปั้นก็ได้ด้วยครับตัวนี้ปั้นได้ แต่ช่างจ้อยบ่มีเครื่องปั้นครับ ช่างจ้อยเลยขยี้เอา เดี๋ยวช่างจ้อยขอขยี้กันด้วยครับเด้อให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวคลิปมันสิยาวพูด ครับผมตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วครับขยี้มันเข้ากันต่อไปมีเครื่องปั้นกับใส่เครื่องปั้นเลยง่าย หมายที่สิไปนี่ยังบ่เคยไปจักเทื่อเลยครับเด้อยังบ่เคยไปจักเทื่อเลย เห็นแต่เพิ่นบอกมาครับ ก็เลยช่างจ้อยก็เลยขับรถไปเบิ่งมาแล้ว หมายเป็นหมายบ่อครับบ่อดินบ่อดินห้าง ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามและรับชมครับขอบคุณหลายๆ อันนี้ช่างจ่อยกันสิบ่มได้ได้ขึ้นเดียวครับ ช่างจ่อยสิใส่ถุงไว้ครับเพื่อแบบว่าเขาไว้ตกหลายเทื่อนะครับเนาะใส่ถุงไว้ แบบว่ามืออื่นนี่เขาไปตกเขากับแบ่งตกเอาครับ จักสิมีแต้มมีตัวหรือเปล่านะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามชมเบิ่งกันเด้อครับเด้อ จากไม้ดิบๆครับบ่เคยไปบ่เคยอ้อยบ่เคยหยังเลย ว่ามันสิเข้าบ่ แล้วก็บ่ช่างจ่อยก็บ่ฮู้ว่ามันมีปลาหยังแน่เห็นแต่เขาเว้า แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผมนี่มัดปากไว้ เรียบร้อยครับผมได้ประมาณห้ากิโลมั้งช่างจ่อยว่านะ ประมาณห้ากิโลแหละ สี่กิโลกว่าห้ากิโลแล้วครับ นี่ครับสำหรับเบ็ดหาครั้งกันโอ้ ตกได้หลายเทื่ออยู่ครับนี่ ตกได้หลายเทื่ออยู่ เพราะว่าตอนไปปั้นช่างจ่อยว่าได้ปั้นใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ตามไปรุ่นตามไปเบิ่งกันครับคลิปหน้าครับผม ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างในเด้อครับเด้อ สิเป็นจังใดก็ฝากติดตามไปเบิ่งตอนตกครับหมายดิบๆเลยบ่ได้อ้อยครับ บ่ได้อ้อยแล้วก็ มีห้อยคนลงอยู่แต่หักโดนๆเข้าไปเทื่อนึงที่ช่างจ่อยไปเบิ่งห้อยมานะ เบิ่งร่องรอยของการที่เขาเข้าไปคือว่าน่ะเป็น ไปตีละปลาพวกเขาบ่กินก็คือสิหนีแหละครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งจากลักษณะแล้วจากหมายแล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกับลาไปสำหรับนี้แล้วครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ